แค่นี้ก็มีความสุขดีนี่นา Oh no ต้องชอบแค่ไหน ที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอ ไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอ รู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจ อยากอยู่ใกล้นานๆ ให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่ My heart is stuck on you รู้ตัวบ้างไหม ไม่หวังจะยืนตรงนั้นข้างในหัวใจ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจ ขอแค่นี้ไม่เคยจะหวังอะไร มากเกินไปก็รัก ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยว่ามากไปไหมจะมีเธอไว้จริงๆ I just wanna call you honey I just wanna kiss you baby
เปลี่ยนเป็นรักกันได้ไหมเธอ เปลี่ยนให้ฉันเป็นแฟนเธอได้หรือเปล่า ไม่อยากเดินเงาเงา มีเธอแล้วมันอุ่นหัวใจ เปลี่ยนเป็นคู่ใจกันดีกว่า
แค่อยากดูแลเท่านั้นทำได้ไหม ให้ฉันเป็นห่วงเธอ ได้เจอวันละครั้งก็พอ ส่วนเธอเองจะไม่รักไม่ว่ากัน แต่ฉันก็จะรอ ขอกันดื้อๆจะได้ไหม เอาเป็นว่าตกลงนะ
คนช่องทำหน้าที่แล้วขอวันนี้มาช่วงพบกับช่วง มารีวิวเสื้อผ้าแต่สไตล์ญี่ปุ่นนั่นค่ะ หรือสไตล์แบบฉบับพี่อ้อม พาเพลินกันนะคะ และจะรีวิวเสื้อผ้าและจะ เออเดี๋ยวเสาร์นี้ไปงานบวชกันนะคะเพราะว่า ถ้าเกิด ถ้าเกิดคนขอลายเซ็น คงน่าเหวอแน่ๆเลยหนึ่งที่นะ คนดูได้ทั้งหมดยอดวิวได้ช่องเก่าได้สี่พัน สี่พันห้าร้อยครับ สี่พันแปดร้อยแปดสิบกว่าแล้วค่ะแล้วก็ช่องเก่าได้ห้าร้อย ห้าร้อย subscribe แล้วค่ะเกือบห้าสิบคนแล้วนะเอ้ย เกือบ
แค่นี้ก็มีความสุขดีนี่นา
ค่ะแล้วก็ ช่องเก่าก็คือได้สี่ สี่พันคนแล้วนะคะจะเกือบห้าพันแล้ว อย่าลืมมาดูช่องเก่าและช่องใหม่ของพี่ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องธนศิลป์อันดับคอมแล้วก็ช่อง ช่องธนทัพเอ่อช่องธน พาเพลินอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะอย่าลืมไปดูด้วยนะคะ แล้วก็ ทีมงานคนเตรียมพร้อมจะถ่ายวิดีโอด้วยกันไหม ถ้าเกิดพร้อมเมื่อไหร่อย่าลืมมา คอมเมนต์ใน YouTube ได้เลยนะคะ แล้วก็พี่โหน่งอย่าลืมมาดูด้วยนะ ถ้าเกิดว่างงานก็มาดูได้นะ รักมากๆเลยเดี๋ยวจะเสื้อเดี๋ยวไม่เดี๋ยวจะรีวิวเสื้อให้ดูเลยนะคะ ถ่ายกล้องหน้านะคะ ถ่ายในห้องนอนเหมือนเดิมค่ะหามุมถ่ายไม่ได้ค่ะ นี่ตัวนี้เสื้อแบบนี้เซ็กซี่นิดนึงนี่ โอ้โฟกัสหน่อย โฟกัสหน่อยจ้า ไม่โฟกัสเลย เสื้อแบบนี้นะคะเพื่อนนี่อันนี้พี่สาวซื้อจากตลาดแถว แถวแถว แถวเนี่ยบ้านโพอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนแถวทำกงอะไรเงี้ยนะ ตัวมาเกือบร้อยกว่าบาทตัวร้อยนะคะเพื่อนอันเนี้ย ไม่ได้ขายนะ อันนี้แค่รีวิวให้ดูนะคะเพื่อน เดี๋ยววันงานบวชรุ่นพี่ของเร็วก็จะทารันเดี๋ยวจะเลือกใส่ ชุดวันพีซนะคะเพื่อน เดี๋ยวให้ดูเนาะมีอยู่สองตัวอะไรมีมาให้รีวิวก่อนตัวหนึ่ง อันนี้เสื้อ พนักงานแม่ไม้ค่ะ แต่ใส่ไปเที่ยวได้ด้วยนะ นี่หนูสวยไหมอยากใส่ไหม แต่อยากใส่ไหม นี่ นี่ไง ตัวสีดำจะเยอะหน่อยนะ นี่ เสื้อสีดำ เนี่ยแมทกับกางเกงลายขาวก็สวยนะ นี่ รีวิวเสื้อให้ดูนะ ประมาณตัวร้อยกว่าบาท นี่แนว แนวผู้ใหญ่หน่อยแนว ลูกไม้นิดนึงนี่ มันดูแบบสไตล์ญี่ปุ่นเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆที่อยาก นี่อยากเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า เละเละเละ เสื้อวันพีซค่ะเพื่อนนี่น่ารักไหมล่ะ นี่หรอน่ารักไหม นี่ อย่าลืมกดไลค์แชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเอาเก็บแล้ว เดี๋ยวเอาเก็บที่เดิมแล้ว นี่นะคะ เสื้อที่ใส่งานบวชที่แพงนะคะนี่ก็เป็น ตัวร้อยกว่าบาทเหมือนกันนะคะเพื่อน ไม่ถึงสองร้อยนะถ้าเป็นเสื้อแบบสไตล์ญี่ปุ่นยี่ห้อญี่ปุ่น เป็นแบรนด์เนมอะไรเงี้ยมันจะแพงนิดนึง ให้มันเก็บเสื้อเสื้อแบบ นี่นะคะ สีกล้องไม่ชัด อย่าลืมกดไลค์แชร์คลิปนี้นะคะรีวิวหมดห้าตัวนะคะเพื่อน และ เสื้อตัวนี้ ที่ใส่นี่นะคะเพื่อน แต่จากชุดที่มันส่งเยี่ยมอ่ะ เออเอาใส่อยู่บ้าน โอ้แสงมืดแสงมืด โอ้ย พี่หนุ่มเรามาดูนะ พี่หนุ่มได้เป็น ยูทูบเบอร์กับหนูด้วยนะแล้วก็ได้ไปทีมงานของหนูคนแรกด้วยทีมงานของผมมีหกคนนะรวมพี่ด้วยนะ เข้าใจปะแต่เอง อันนี้พี่เคยเรียกหนูไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อน ไม่โฟกัสเลย